ออกไปนาไปหายามตรงแล้วก็ไปยามรอบดักกุ้งที่เราใส่ไว้มื้อวานนี่ล่ะพ่อบ้านข่อยเราก็ได้กุ้งมาหลายหลายได้หลายกว่ามื้อวานบ่ได้จังซี่ล่ะคันยายปอไปนำเรามันบ่ได้โลดตรงนี่ก็พากันยามคือกันเด้มื้อวานฮอดแต่บ่ได้ปลาแต่ว่ามื้อนี้พ่อบ้านข่อยเราออกไปผู้เดียวไปยามได้ปลาแล้วก็ได้ปลาลดพร้อมเราก็เลยว่าเราคิดอยากกินต้มปลาลดต้มปลาลดนี่มันต้องต้มใส่ใบเสียวเด้อเฒ่ามันค่อยแซ่บยายปอก็เลยบอกให้พ่อบ้านเราไปหาใบเสียวมาต้มใส่ปลาลดเพราะว่าตอนที่ยายปอเป็นเด็กน้อยพ่อกับแม่ต้มให้กินปรากฏว่าแซ่บแซ่บบ้านข่อยละว่าเราบ่เคยกินจักเทื่อแต่ว่ายายปอนี่กินมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพ่อแม่พาต้มปลาต้มหยังยามใดจังซี่เพิ่นก็สิหาแต่ใบเสียวมาใส่แล้วก็แซ่บแฮงพร้อมส้มนี่ก็บ่สมแฮงพร้อมเด้ส้มใบเสียวส้มซ้ำนี่ล่ะยายว่ามันแซ่บแต่ก็บ่รู้ว่าสิถูกใจพ่อบ้านข่อยบ่บุเพราะว่าเราเป็นคนมักกินส้มส้มนะยายก็เลยคิดว่ามันสิบ่ถูกใจเราปานใดนะคันว่ามันบ่สมแฮงเฮาก็เก็บเอาไปได้หลายเอาใส่หลายๆตัวว่าซั่นพ่อบ้านเขาละว่าเราก็เลยเก็บเอาบักหลายแล้วเราก็บอกให้ยายปอนี่เอาใส่เบิดเลยเพราะว่าเราเป็นคนมักกินอาหารรสส้มบัดนี้ก็สิมาเตรียมเครื่องเอาไว้ทาใส่ต้มก็สิเผาหอมหัวแดงกับกระเทียมนี่ล่ะว่าเอาไว้ทาใส่ต้มปลาลดก็บ่ได้ต้มแต่ปลาลดได้ปลาบูยายปอก็สิต้มคือกันบ่ได้พากันต้มปลาลดกินโดนแล้วคิดว่าสิแซ่บคักอยู่ในมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าปลาลดอยู่แถวบ้านยายปอทุกมื้อนี่มันหายากยากบ่คือแต่ก่อนที่แต่ก่อนนี่หลายหลายแต่ว่าทุกมื้อนี่มันหายากแล้วบัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีการต้มปลาลดสูตรยายปอก็สิเอาเกลือข่าตะไคร้แล้วก็เอารากผักชีนี่ลงไปใส่ก่อนตามด้วยหอมแดงกับกระเทียมที่ยายปอเผาเมื่อกี้นี่เราลงไปใส่แล้วก็เอาใบเสียวนี่ลงไปใส่นำกันพร้อมขาดบ่ได้นี่ก็แม่นเผาพริกแห้งลงไปใส่พ่อบ้านขอยแล้วมักมักต้มหยังกะซ่าเราก็สิบอกให้ยายปอเผาลงไปใส่เด้เพราะว่าเรามักนะหม้อเดือดแล้วบัดนี้ก็สิเอาปลาลดกับปลาบูลงไปใส่ถ้ามีแต่ปลาลดเบิดเลยสิยายคิดว่าสิแซ่บคักกว่านี้อยู่เด้เพราะว่ายายปอเป็นคนบ่ค่อยมักกินต้มปลาบูมีแต่พ่อบ้านก็เรามักกินแล้วว่ามันแซ่บปรุงรสด้วยรสดอกรสดีผงนอกผงนัวน้ำปูน้ำปลาขาดบ่ได้นี่ก็แม่นใบกะเพราพ่อบ้านข่อยต้มหยังกะซ่าเราสิบอกให้หาใบกะเพรามาใส่เด้อแล้วว่ามันค่อยแซ่บแล้วว่าคั่วกุ้งฝอยตัวบัดที่นี่พ่อบ้านข่อยเราก็แบ่งไปก้อยแล้วเด้ยังเหลือหลายคือเก่าอยู่ยายปอก็เลยมาคั่วเพราะว่าก็คิดอยากกินคั่วกุ้งอยู่นะคั่วแบบนี้แล้วเอาไปก้อยกินก็แซ่บคักคือกันเด้เว้าแล้วก็คิดอยากกินอยู่เด้เพราะว่าก็บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วนะก็ได้คิดอยากกินแต่ดิบหลายก็คิดอยู่ได้ยายปอก็ได้แต่ก็บ่กินหลายดอกกินเทื่อละสี่ห้าคำยายปอก็เซาแล้วบ่ได้คั่วกุ้งฝอยแบบนี้กินโดนแล้วหอมหอมแล้วก็เป็นแต่กินแซ่บแซ่บมื้อนี้ซอยใบบักกูดลงไปใส่หังหอมตื่มกันแห้งค่ะกินบ่เบิดสิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้อยู่ดอกกุ้งฝอยมื้ออื่นนี่สิก้อยกุ้งสุกกินลองเบิ่งอยู่ดอกเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วนะก็เลยคิดอยากตักต้มปลาใส่ถ้วยต้มปลามื้อนี้ก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บปลาบูนี่ก็เปื่อยเร็วๆพ่อบ้านว่าต้องฟ้าวต้มฟ้าวปรุงเด้อปลาบูนี่มันเปื่อยเร็วๆว่าซั่นละว่าเฮ็ดกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วบัดนี้ก็สิพากันมากินข้าวกินข้าวง่ายแต่ว่าก็แปรเที่ยงแล้วพ่อบ้านข่อยอุ้ยเราหิวข้าวแห้งคักแล้วต้มส้มปลาลดใส่ใบเสียวมื้อนี้พ่อบ้านข่อยละว่าแซ่บแซ่บความส้มนี่ก็พอดีพอดีพ่อบ้านข่อยว่ารู้จังซี่เอามาต้มใส่ตะโดนแล้วว่าซั่นละว่า